อดีตพรรคก้าวไกลนะครับ
ค่ะ
เราก็เห็นชัดเจนว่ากระบวนการ สันติภาพในภาคใต้เนี่ยไม่สามารถใช้สายเหี่ยวได้เหมือนแต่เดิมอีกแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎอัยการศึกนะครับ บทบาทของกรมน สบต หรือว่าเรื่องของเอ่อ ความอคติในเรื่องของชาติพันธุ์แล้วก็ศาสนา เพราะฉะนั้นเอ่อเราเห็นด้วยกันว่าต้องใช้สายพิราบนะครับ
ค่ะ
เลิกใช้
ค่ะ
กำลังทหารในการที่จะทำให้คนน่ะสงบสันติ แต่ว่าใช้การเจรจาการพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็การถอนกำลังทหารออกนะครับ ซึ่งตรงนี้ในบรรดาพรรคการเมืองในช่วงหาเสียงเนี่ยพรรคเป็นธรรมมันก็มีความชัดเจนที่สุดในแนวทางนี้
ค่ะ
ทีนี้ ตอนที่เราวางแผนงานกันครับ เราก็มีในช่วงปิดสมัยประชุมสภาเนี่ยเราก็อยากจะทำสิ่งที่เรียกว่าสภาสัญจรอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
สภาสัญจรเนี่ยเราอยากให้รัฐสภาเนี่ยไปอยู่ใกล้ชิดกับประชาชน โดยเฉพาะประชาชนที่ไม่มีโอกาสเข้ามาที่สภานะครับกลุ่มแรกๆที่เราคิดก็อย่างเช่นนักโทษในเรือนจำนะครับ
ค่ะ
เรายังไม่เคยไปเยี่ยมเลยหรือว่าฟังเสียงสะท้อนเขาเลยเพราะเขาไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
กลุ่ม
ค่ะ
ที่สองก็อย่างเช่นพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่สามก็อย่างเช่นสภาลมหายใจที่เชียงใหม่ที่ต้องเตรียมมาตรการ เตรียมรับ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าพี่น้องชาติพันธุ์อย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าตรงนี้มันจะสอดคล้องกันกับการที่ใช้กลไกของสภาในการฟังเสียงประชาชนให้มากขึ้นด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับประเด็นนี้นะครับคุณหมออ๋องครับ
ใช่
ความคิดผมในฐานะที่ทำข่าวมานานและรับราชการ อยู่ทางใต้ตลอดเพราะเป็นทหารเรือไม่ได้ขึ้นเหนือเลยเพราะมันไม่มีทะเลนะครับ
ค่ะ
ครับ
ชุดผมรุ่นผมส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะครับกับการมีพรกฉุกเฉินแล้วก็ต่อมายาวนานอย่างนี้นะครับ
ครับ
ลงไปในพื้นที่แล้วจะรู้ว่าทำไมไม่ควรจะมีนะครับไม่ควรจะมีนะครับอันนี้ฝากด้วยเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ เพราะว่าอยู่ผมอยู่นานเลยครับตั้งแต่เป็นเรือตรีจบวันแรกก้าวแรกที่ก้าวลงสู่เรือรบก็เรียบร้อยเลยครับไปประจำที่ตากใบตะล็อกกะโปครับ
อืมครับอาจารย์
อยู่มาที่นั่นเลยแหละครับยาวเหยียดเลยครับอ่า
ครับ ได้ครับ งั้นมีอะไรแนะนำผมด้วยนะครับจะได้เดินหน้าทำกันครับ
ครับ ครับ ยกเลิกพรกฉุกเฉินเนี่ยความคิดของผมนะครับในฐานะที่เป็นทหารทั้งชีวิตเนี่ยจะช่วยให้ทางใต้เป็นปกติสุขเยอะขึ้นครับครับ
ครับ อืม ครับผม ครับ
อันที่สองเนี่ยผม มีความรู้สึกผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมว่าตอนนี้ที่ผม ให้ความหวังไว้เต็มที่เลยกับการแก้รัฐธรรมนูญโดยถูกต้องร่างจากประชาชนเนี่ย ผมว่าเป็นไปได้ยากแล้วเพราะว่ามีอาการเตะลูกบอลออกนอกเส้นตลอด
ครับ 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 ก็ เอ่อ <coughs> ตรงนี้ ก็แน่นอนนะครับ ไอ้ท่าทีของพรรคแกนนำรัฐบาลในช่วงหาเสียงกับช่วงตั้งรัฐบาลเนี่ยก็
ค่ะ
มีความเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ แต่ก็คิดว่าถ้ากระบวนการร่างนะครับ เอ่อ ประชาชนช่วยกันนะครับ จับตามองไม่ให้ เอ่อ พลาดนะครับ หรือไม่ให้ เอ่อ เรียกง่ายๆว่าโดนทำประชามติแบบที่ไม่เต็มใจเหมือนตอนปี ห้าเก้า นะครับ เอ่อ ผมก็คิดว่ากระบวนการร่างเนี่ยมันก็ยังพอเป็นไปได้ แน่นอนมันอาจจะไม่ได้เป็น
ค่ะ
เอ่ ฝันดีแบบตอนปี สี่สิบ นะครับที่เรามีทั้งฉบับเลยจากสสรที่มาจากประชาชนนะครับแต่ผมก็คิดว่าจะมีเรื่องใหญ่ๆที่เราสามารถแก้ได้ครับถ้าประชาชนช่วยกันในในตอนนี้นะครับ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะพอคุณหมออ๋องเนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนของพรรคเป็นธรรมแล้ว ในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของชายแดนใต้อันนี้นี่มันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอะคะตรงนี้
ก็คิดว่าไม่นะครับตอนที่คิดว่าคงเหมือนกันครับตอนที่อยู่กับพรรคก้าวไกลเนี่ยก็คุณมีคุณรอมฎอนปัจจอนะครับสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลก็ทำเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอมาอยู่เป็นธรรมเนี่ยก็คงทำงานร่วมกันแล้วก็แน่นอนครับมันคงไม่ได้ง่ายกว่าเดิมเพราะว่ายังไงก็ตามเป็นธรรมก็เป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คงไม่ได้มีการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายมากนักแต่ว่าในฝั่งของคุณกนวีเนี่ยก็เป็นกรรมาธิการในส่วนของกรรมาธิการกฎหมายแล้วก็สิทธิมนุษยชนด้วยเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของสิทธิมนุษยชนนะครับเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่เกินเลยในภาคใต้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเรื่องของเอ่อศูนย์ของอย่างเช่น Fake News นะครับอย่างเช่นที่มีเอ่อ กูโรนี่ ดอท คอม เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยครับไอ้กลไกของกรรมาธิการก็คงจะเข้าไปช่วยจัดการเพื่อให้มีการแก้ไขปัญหาได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้แล้วเราจะได้เห็นคุณหมออ๋องในบทบาทไหนบ้างคะ พอเรามีการเหมือนกับเปลี่ยนพรรคกันแล้วอะค่ะ
ครับฮัลโหล
ครับ
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ครับก็บทบาทก็เป็นเหมือนเดิมเลยครับเป็นบทบาทของรองประธานสภาครับเพราะ
เพราะ
ค่ะ
ว่าตั้งแต่อยู่กับก้าวไกลก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรกับพรรคนักนะครับแต่ว่าที่แน่นอนก็คือว่าพอผมย้ายพรรคแล้วเนี่ยก็ต้องเอ่อลองหารือแนวทางการพัฒนาสภาของทางเป็นธรรมด้วยว่าทีมงานใหม่ของผมนั้นมีแนวทางอะไรอย่างไรครับแล้วก็เอามาปรับแผนให้มันเหมาะสมกันครับ
ค่ะ ทีนี้ขอสอบถามนิดนึงค่ะ ในส่วนของแฟนคลับอะค่ะ ที่พิษณุโลกนั้น มีความเห็นอย่างไรบ้างคะ พอคุณหมออ๋องนั้นเปลี่ยนพรรคแล้วมาอยู่พรรคเป็นธรรม เพราะว่าเป็นพรรคที่เขาเรียกว่าอยู่ในขั้วเดียวกับฝ่ายค้าน ซึ่งหลายๆคนประชาชนหลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเหมือนหมออ๋องนั้นเป็นตัวแทนของประชาชนด้วยอะค่ะ ตรงนี้
ครับก็เอ่อถ้าผมย้ายไปฝั่งรัฐบาลเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะกล้ากลับบ้านนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าเอ่อชาวพิษณุโลกเนี่ยชัดเจนมากครับผมชนะ
ค่ะ
ด้วยคะแนนที่ชัดเจนมากว่าประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงและไม่ต้องการขั้วรัฐบาลเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมย้ายพรรคไปอยู่ขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยมันไม่มีคำตอบอะไรให้พี่น้องประชาชนแน่ๆนะครับแต่พอเลือกพรรคเป็นธรรมเนี่ยสิ่งที่ผมต้องอธิบายไม่ใช่กับขั้วที่สนับสนุนผมนะครับแต่เป็นขั้วที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามที่พยายามโจมตีนะครับซึ่งเราก็ต้องอธิบายไปครับแต่ว่าคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ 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 ค่ะ